สวัสดีครับ ผมนิพนธ์บางแสงนะครับ สมาชิกสภาเกษตรกร จังหวัดสมุทรสงครามเขต1ของอำเภออัมพวานะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับในพื้นที่ของ ตำบลท่าคาหมู่ที่ 4 และหมู่ใกล้เคียงนะครับ ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนอนหัวดำนะครับ ลงกัดกินพืชพันธุ์มะพร้าวของเกษตรกรนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสเข้ามาในพื้นที่ก็จะได้ แนะนำนะครับ เกษตรกรหรือว่าผู้มีความเดือดร้อนในเรื่องของ แมลงหนอนหัวดำดังกล่าวนะครับ
สวัสดีครับ ผมในเสียงอินประเสริฐ รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการกำจัดหนอนหัวดำนะครับ ที่มัน ทำลายมะพร้าวนะครับ คือหนอนหัวดำเนี่ยมันเป็น หนอนที่มาจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยก็10 กว่าปีแล้ว นะครับ การกำจัดเนี่ย ก็คือใช้สารชีวพันธุ์นะครับ คือหนอนหัวดำเนี่ยมันจะกัดกินใบมะพร้าวนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ หนอนหัวดำจะเข้าดูดน้ำเลี้ยงจากใบมะพร้าว เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำรังอยู่ใต้ใบมะพร้าว การฉีดสารเคมีเนี่ยจะไม่ถูกตัวแล้วก็จะไม่ตายนะครับ อันนี้ก็คือการทำลาย แล้วก็เมื่อหนอนหัวดำดูดน้ำเลี้ยงจากใบมะพร้าวใบมะพร้าวจะแห้งอย่างที่เห็นด้านหลังนี่นะครับ การกำจัดเราใช้สารชีวพันธุ์นะครับ เป็นเชื้อ BT เชื้อ BT นี่เป็นเชื้อชีวพันธุ์ไม่เป็นอันตรายต่อ คนบริโภคนะครับ เพราะว่า เมื่อการฉีดเชื้อ BT เนี่ย ไปที่ใบแล้วนะครับ เชื้อ BT จะติดอยู่ที่ใบนี้แล้วเสร็จแล้ว หนอนหัวดำเนี่ยจะมากินใบนะครับ เชื้อ BT นี่จะเข้าไปในตัวของหนอนหัวดำ และไปทำลายเนื้อเยื่อ นะครับทำให้หนอนหัวดำเนี่ยตายในที่สุดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้เชื้อใช้แตนบาคอนนะครับแตนบาคอนนี่ก็เป็นตัวแมลงเล็กๆนะครับ แตนบาคอนเมื่อปล่อยไปแล้วเนี่ยเขาจะไปวางไข่ในตัวหนอนของหนอนหัวดำนะครับ และตัวอ่อน ที่ของแตนบาคอนเนี่ยก็จะไปทำกัดกินเนื้อเยื่อเป็นอาหารของเขา เมื่อเจริญเติบโตประมาณ 10-20 วันนะครับ ตัวอ่อนของแตนบาคอนก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยเพื่อไปวางไข่ในหนอนหัวดำต่อไป นี่เป็นการกำจัดแบบถาวร